ครับหลังจาก กรีดแล้วก็หยอดกรดแล้วครับ วันนี้มาแกะขี้ยางต่อนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน confirm นะครับยาง3 มีดนะครับ251 3 มีดนะครับ ทุกคนครับแน่นๆเลยครับไม่มีน้ำ นี่ครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเข้าหน้าหนาวครับ น้ำมันแห้งไวครับ นี่ครับ ใช้ได้โอเค เด้งเลยนะครับ ยางนี่ทิ้งมานี่เด้งเลย มีความเหนียวครับเหนียวแล้วก็ แข็งครับ เนื่องจากการที่เราบำรุงดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็10 ไร่นะครับสวนนี้10 ไร่ 3 มีดเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่า แกะรอบนี้จะได้น้ำหนักกี่กิโลนะครับ
3 มีด 10 ไร่
นี่ครับ251ปกติ251มันจะเริ่ม ไม่ใช่เริ่มแล้วคือฝ่อแล้วนะครับ แต่นี่ผม พ่น น้ำหมักจุลินทรีย์ พ่นตลอดนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ทุกท่านนะครับก็ อันไหนที่ดีที่เราใช้แล้วมันดีก็ ใช้ ให้มันต่อเนื่องนะครับ ไม่ใช่ว่าพ่นครั้งสองครั้งแล้วก็เลิกใช้นะครับเพราะว่าที่ผมทำนี้มันก็อินทรีย์นะครับ พี่น้องก็สามารถทำเองได้นะครับ หมักเองใช้เองนะประหยัดลดต้นทุนนะครับแล้วก็ ดีต่อสวนด้วยนะครับไม่ทำลาย ผิวยางอะไรต่างๆนะครับ ก็เล่าสู่กันฟัง อันนี้หน้าต่ำนะครับ2 คน 10 ไร่กรีด6 ชั่วโมงนะครับ ผมแก่แล้วครับปวดหลังปวดไหล่นี่ กว่าจะเสร็จ เมื่อยไปหมดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอนขายนะครับ